ช่วงนั้นก็ถูกกันเก้างวดเลยบ่คะแม่
โอ้ยถูกกินตลอดถูกกินเขาได้เป็นโอ้ยหลายถามที่ไหนถามไม่
อืม ค่ะ
อืม
ถามเขาดู
เห็นแม่ว่าได้เป็นแสนเลยใช่ไหมแม่
โอ้ยเสนไว้ทีหลัง
แสนมาทีหลัง
คนหนึ่งวันหนึ่งนะห้าเสนน่ะก็ถูก
ห้าแสน
ก็หาสองตัวเดียวไปขุนเอารถไปขุนมาไปแบบเขาถูกอย่างวันนั้นเขาขออย่างวันนี้พรุ่งนี้เช้าเขาก็ไปซื้อเลขเขาได้ห้าเสนเลย
ค่ะ
โอ
อืม
้
ค่ะแม่
ห้าแสน
เนี่ย
แต่ว่า อั่น แม่ป่วยก่อนเนาะ ก็เลยพักไปเนาะค่ะ
เนี่ยป่วยมาสองปีมัน
ค่ะ
ครับ
ผ่าตัด
ครับ
แม่ไปผ่าตัด
ผ่าตัดไทรอยด์ยังไม่ได้ทำถามไม่นี่ด้วยจะกันมาดูไม่บังเขาทรงน่ะถามหัวหน้าดูก็ได้
อื ม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่ายายเนี่ยไม่รู้เรื่องดอก
ครับ
แล้วมันปิ่นมาน่ะ
อ๋อ ยาย ยายเป็นคนสื่ออย่างเดียวใช่ไหมครับ
นี่เองเป็นคนลาลาพอเทาเขามาเขาจะบอกเลย
ครับ
อืม
ยายน่ะไม่รู้บอกดอกเพราะยายไม่เคยยายไม่ใช่คนสมัยตะโกนยายเป็นคนทุกวันคนโบราณเขาจะบอกเองเขาเลยประวัติ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
โนนของเขา
ครับ
ค่ะ
แล้วค่อยถามถ้าอยากรู้แหละอยากค่อยถามดู
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามครับ
นี่เองเธอยายไม่รู้ดอก
อืม ครับ
เอ้ยพ่อเฒ่าเอ้ยพ่อเฒ่าเข้ามาเลยเด้
โอ้พ่อเฒ่าเอ้ยเป็นยังไง
อเอาเอานะเออนะ นี่เขา
เงี้ย
ครับนิมนต์เด้อปู่นิมนต์
มาถ่ายลูกพ่อเฒ่า เนี่ย
เออ
นี่
ทำความเคารพกูด้วย
เออ
นี่พ่อเฒ่า
สองพันปีได้ลูก
โอ้นี้ก็
เออโห
อืม
นั่นตัวนี่เขาอยากรู้พ่อเฒ่านี่เขา
นี่พ่อเฒ่า
ครับ
ถ่ายทอดให้พ่อเฒ่าดู
อายุน่ะสอง
ครับ
ทั้งโลกเองนะ
เออ
พันปีเป็นคน
ครับ
นั่น
เป็นทหารลูก
นั่น
ครับ
เป็นคนโบราณ
เออเออพ่อ เออนั่นนั่น
ครับ
โอ้
เขาจะได้ฟังคำ
นี่
เป็นนักรบ
พ่อเฒ่า
อยู่อะไรพ่อเฒ่าเอ้ย
นะ คือ
ชื่อพ่อเฒ่าบุญใหญ่
โอ้
โอ
นั่น
นาน
ค่ะ
้
พ่อเฒ่า
โอ้
พ่อเฒ่าบุญใหญ่
มาแล้ว
พ่อเฒ่ามาเร็ว
พ่อเฒ่าบุญใหญ่
ลูกหลานอยากมาเห็นขนาดพ่อเฒ่าจะท
เอ ออยากเออพ่อีเฒ่า
พ่อเฒ่าเอ้ยเขามาแต่ไกลเด้พ่อเฒ่านี่
อืม
นี่พ่อยาเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เคยเห็นหน้ามันจะกินหน่อย
เขามาเอา
เพิ่งมาค่ะ
พ่อเฒ่าเนี่ยเขาเอาพ่อเฒ่าถ่ายทอดเลยนี่เขาจะได้
ครับ ครับ
มาขอแนวทาง
เห็นทั่วโลกเลย
ทำไม
เออ
พ่อเฒ่า
ไม่มาแต่นานลูก้
พ่อเฒ่าโอ ตะมาตะมา
ครับ
บ่บ่ทันได้เฮ็ด
ตะมา
ไปอยู่วัดไหนมา
จั่งซี้ค่ะ
อืม
อืม
ปู่ สมัยแต่กี้เฮ็ดงานโรงงาน
พ่อเฒ่า งานงานเอาพ่อเฒ่า
อ๋อ
เออ
เอ้ยพ่อเฒ่าเขามาแต่ละที
เป็นคนดวงดีด้วยลูกนี่
นี่
แม่น
ครับ
ดวงดีเองพ่อเฒ่า
บ่ค่ะ สาธุค่ะปู่
พ่อเฒ่าเอ้ยลูกหลานน่ะได้แก้วไม้วิเศษมา
โอ้
พ่อเฒ่าเลี้ยงหมดให้พ่อเฒ่ากินพอมีแรงจักนิด
แก้วบาทมึงมีอย่างงี้นี่ลูก
เออจ้าบ้านฉันน่ะ
จ้า มาเอาแก้วพ่อเฒ่าเนี่ยนี่
แก้ว
มาเอาแก้วพ่อเฒ่าก็นี่เดี๋ยวมาตักเอา
แก้วเออ
นี่
คิดถึงพ่อเฒ่าแรงโพดอะไรก็ลืมหมด
เออไปไอ้ดอกพ่อเฒ่าแก้วงาม
เอ้อ่ะนี่แก้วงามพ่อเฒ่าเอ้ยมาถึงน่ะลืมหมดว้ายพ่อเฒ่าเอ้ยอ่ะอาจ้าถูกเอาพ่อเฒ่าเอ้ยเอาเอาอีกหลายๆเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออ
แล้วดูลูกดูหลานก็ลูก
มาแต่ละที จ๋าเอาเอาดูลูกดูหลานก่อนเออนี่เองให้แกมา
ทุกคนทุกคนเลย ให้หมูมึงโชคดีทุกคนทุกคนเลยลูก
ส
ส
มาก็ที่
า
าธุ
ไหนโชคดีทุกคนเลยเด้อลูกเด้อ
จ้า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 โอ้ดีใจ
สาธุสาธุ
มีแต่คนโชคดีอายุมันควรยืนทุกคนเด้อลูกเด้อ
เด้อพ่อเฒ่า จ้าเออ
สาธุ
ให้หนู
พ่อเฒ่า
โอ
มีโชคนำเด้
เออเออ
้ย
อ
เออเออ
พ่อเฒ่าเอ้ย
คนที่เข้ามาทรงนะลูกเขาไม่ดีตัวดอกเด้อ
พ่อเฒ่า จ้าพ่อเฒ่าเอง
ค่ะ
นี่
เองก็รู้เองพ่อเฒ่าก็ไปผ่าตัดคอมาเนาะแต่ก่อนยินเต็มเอง
อืม อืมพ่อเฒ่าเอ้ยอยู่ณบ้านช่องงามไหม
ดีจากนี้แม่พ่อเฒ่าเขาเอาพวงมาลัยมานั่น
เออ
มันดีจากนี้แบบ
กูว่าแต่มันที่ไม่ปาดบาดตัดช่องให้กูดิ
บ้านน่ะปัดมามาปัดเอง
นี่ ฉันมาก็ต้องปัดไอ้พ่อเฒ่า
กูเฒ่ามึงเอ้ยกูไม่ได้อยู่บ้านบ้านดอก
เอ อ
จ้า
เออ
กูมัวแต่นู่น ไปดูลูกน้องกู
โอ้ โอ้
กู
นั่น
อืม
ไปเฝ้าทรัพย์อยู่ตรงนู้น
โอ
นั่น
กูมีขอ้ง
จ้ะ
เออ
อืม
โอ้ฝากหลายๆพ่อเฒ่าก็
โอ้ดีจ้ะพระคุณเด้อพ่อเฒ่าเอ้ยบอกลูกบอกหลานมึงเด้อพ่อเฒ่า
เอ๊ะ
กูยังไม่หายมึงโดยอีกหน่อย
ไอ้ของอยู่ตรงไหน
อืม
พ่อเฒ่าเอ้ย
สาเฝ้าให้เนาะ
โอ้ตาเฝ้าหายทุกคืน
เอาไว้นั่นก่อนเถอะลูก
จ้ะเอ๊ะ
นี่
อืม
อื
ของ
ม
นี่แหละลูกหลาน
ของมัน
กูเลี้ยงช้างเลี้ยงมาอยู่
มาทุกคนนี่ก็ให้ได้ทุกคนในเองแกด้วยเดี๋ยวทีหลังก็จะเอามามากกว่านี้ดูพ่อเฒ่า
ให้มันโชคดีทุกคนทุกคน
สาธุ
วันนี้ถูกกันทุกคนเลยทีหลังมามากกว่านี้
ให้น้องโชคดีนำเด้ อ
ให้โชคได้ลาภเด้อปู่เฒ่า
พ่อเฒ่าไม่เห็นนี่วังนี่
ไม่บอกใครดอกลูก
พ่อเฒ่าไม่เห็นนี่วังนี่มาที่เต็มเต็มนูนก็หายลืออย่างนั้นอีกทีบะ
ก็ไหนอยากรู้อยากอะไรก็ถามพ่อเฒ่าดูเด้อ
นานกันเลยดู เออเออน่ะพ่อเฒ่ากินเหล้าก่อนเอง
ค่ะ
เด็กน้อยทีหลังนะนี่
จะให้พ่อเฒ่ากินก่อนพอกินปุ๊บก็ถามเองเนาะมาอย่างนี้ก็อยากได้เองโอ้มาหาพ่อเฒ่าแต่ละที
ครับ ครับ
ก็จักจะมีใครรู้นอกจากพ่อเฒ่าคนเดียว
พอพ่อเฒ่าเอ้ยกินมากนะเด้อเมาเด้อ
ให้แกกินมากๆกันแหละแกนานๆมา
นานๆมาเลี้ยงลูก
เองนานๆมาเลี้ยงให้แกกินให้
โอ้ ดูพ่อเฒ่า
เออ
อิ่มหนำสำราญ
กินกินเอออิ่มอืมดูอะ
เอง เองพ่อเฒ่าอิ่มเองให้กิน
ก็ให้กูกินมากๆวะ
กินทั่วพ่อเฒ่า
มากๆเอง
อย่างอื่นทำไม
ก็กลัว
ให้
มึงอยากได้
ที่เมา
มากๆใช
มากๆไปหน่อยๆ
่พ่อ
เอ
โน
เฒ่ากิน
ค่ะ
อ
มากๆกันแหละ
เออ
แม่นค่ะ
เองพ่อเฒ่ากินมากๆเขาจะได้
ทำไม เออ
จะได้นานๆทีแต่ว่าถ้าถูกทุกคนตึ้มเลยพ่อเฒ่าเอ้ยเอาให้มาเลี้ยงพ่อเฒ่าให้ติ๋มนะวนเลยนะให้พ่อเฒ่าดำมากินนะเด้อก็ไม่ใหญ่ยังฉันไม่ได้ไปถึงโรงในดอกเขาไปยากมาตรงนี้แหละ
โอ้เมาแล้วพี่ เดี๋ยวให้แกมากิน
เองให้แกมากินกับพ่อเฒ่านี่แหละไม่ใหญ่ย่างพ่อไอ้ดำ
พ่อเฒ่าดำ
พ่อเฒ่าดำเนี่ย
แม่ใหญ่ยัง
เนี่ยเอง
พ่อเฒ่าคุณโหด
เออเนี่ยเองพ่อเฒ่าคุณหู
โอ้ แล้วก็มีพ่อเฒ่าอะไรดา
เออ พ่อเฒ่าดำพ่อเฒ่าคุณโหด
ก็ได้เอง
เออ
นอกนั้นก็มีแต่
กูเลี้ยงช้างเลี้ยงมาลูก
เรื่องช่างเลยช่างมา
โอ้
บริวาร
นี่
นะบริวารเอง
บริวารของกูนั่นแหละ
บริวาร
เอง
อืม
อืม
เอากินอิ่มแล้วที่นี่แกก็บอกเองแกเองที่ต้อง
เออ
เมาหน่อยวะ
ให้เองถามเอไอเราแล้วแกก็ไม่นำใจแกก็บอกเองแก
เมาด้วยนี่
อย่าอย่าหลงหลีกนะพวกเราเมาอย่าให้เปลี่ยนนะ
<laughs>
ถ้าเปลี่ยนแล้วฉันก็เซ็ตเองโอ้ยวันนี้มาแค่นี้ก่อนถ้าว่าได้ถูกหวยรวยหลีกกันได้เงินได้ทองอยู่ที่นี่มันก็จะมาอีกซื้อของมาเต็มไปเองที่นี่
จะมาอีก
ไอ้คนใหญ่ๆน่ะเห็นมาลูก
มัน ก็เขาไม่รู้เขามอเลี้ยงไอ้หนึ่งดาบ้านนี่เขาเลี้ยงจะ
ไม่รู้ดอก
นี่
ปู่เจ้าบ้านน้องมามา
โอ้เจ้าบ้านเขา
จ้าก็เลยมาไม่ได้กันแล้วเขาไม่เลี้ยง
อืม เขาก็มีคนบอกเลขคือกันที่ลูก
เขามีเองแต่ว่าที่ทำไงฉันถนัดมาเพาะเฒ่าบุญใหญ่นี่ฉันจะมาเพาะเฒ่าบุญใหญ่เองทางนี้ก่อนเองทางโน้นก่อนทีหลัง
เขา พ่อเฒ่าน่ะเป็นทหารเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ครับ
เป็นทหารเป็นนักรบอายุน่ะสองพันปีแล้ว
สองพันปี อันนี้เป็นแนวทางเลยบ่ค่ะ
ที่ให้แกจดเลขให้เลยนี่เหลวที่เคยนั่นอายที่มาเคยบอกอย่างนี้ฉันที่รู้เอาอะไรก็ฉันงูจะ
อ๋อให้เขาจดให้
อืม
ตีตายเนี่ย
อายุกู
อายุเท่าไร
สองพันปี
สองพันปี
เออ
อ้าวมาให้เขียนให้ได้เถอะฉันน่ะโง่
ไม่ต้องเขียนดอกละเพียอายุลูกเอ้ย
อายุก็ฉันหลงลืมเองก็เขียนแล้ว
สองพันปี
อืม
ฉันจะดุดต่อฉันจะได้ไม่ลืม
ขอดอกไม้สวรรค์เนี่ยปู่
จ้า ถ้าเจ้าเผื่อพอทำไม่จดให้ ฉันไปสะดุดต่อปรับฉันก็หลง ลืมจ่อยก็ฉันขี่หลงขี่ลืมก็พอทาก็จดให้
กระถาบุหรี่ไหม
อืม
เอาเอ็งลูกจุดดูดีให้
นี่เอาจุดบุรีให้ก่อน
น้ำแดงเอาไหมนะ
เออนะเอาจุดบุรีเอา
อ่าเดี๋ยวผมจุดให้
ไฟอยู่กันไหนจ้ะ
อาหาก็กระดันจุดบุรีพอเท้าก็เขียนให้ฉันด้วยพอเท้า
นี่นี่
ให้กูดูดยาก็ถึงหน่อย
เอออ่ะเออดูยาก่อนก็ได้อ่ะ สีแดงเลยเอง
แล้วเอาสีแดงเลย
ปังๆเลยเด้อ
สีแดงนี่
เท้าอย่ากลับเด้อตรงๆเลยเด้อ
สีแดงเองแกก็ยอมเอานี่สีน้ำเงินแกว่าสีแดง
นิมนต์เด้อปู่เด้อนิมนต์นิมนต์
เอาลูกเขียนไม่ถูกเลยนะ
เมาหลายนี่เอง
เขียนให้ถูก
อันนี้รู้ไหมหน่อย
ไม่ได้ให้เห็นหน้าแกได้แต่ว่าทำไมดารามันรวม
รู้ดอกพอเท้า เขียนไม้ตรงไตนี่วะ เหลียวไม้จ้ะฉันเคยมองรู้นี่นะ
คือวันอังคารมีพัดอยู่กับพี่พัด
เออน่ะเขียนไม้เออน่ะ
พี่พัดกับวันอังคารนี้กัน
ตัวชัดฉะละอัดเลยที่นี่เออน่ะ
ก็เลยไม่ได้โทรเราถามกันในชัวร์ๆโอเค
เออน่ะ
อาจจะช่วงเช้านะช่วงเช้า
เออน่ะ
อันนั้นมึงได้แล้วเด้อ อันนี้กูให้สามตัว
ครับ
โอ้ปู่ให้สามตัว
โอ้
ปูให้ทั้งสามตัวสองตัวเลยค่ะ
อันนี้
สองตัวให้แล้ว
สองตัวให้แล้วนี่ให้สามตัว
ค่ะ
พวกมึงน่ะพวกสูรู้มันแล้วเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
รู้หมดแล้ว
ค่ะ
สาธุ
แต่อันนี้เหลือสามตัวเนี่ย
ที่ถามอะไรก็ถามนะลูกเด้อ
ครับ
ถ้าไม่ถามพอเท่าก็จิกลับ
ก็ก็จะถามอะไร
ปู่ปู่อยากได้อะไรปู่อยากได้ถ้าเกิดออกตัวนี้ปู่อยากได้อะไร
กูอยากได้อะไรเด้อ
สุดแล้วแต่พวกมึงเถอะสูเอ้ยพวกมึงมึงไม่มีดอกพวกยากพวกโจรเด้อลูก
อืมครับ
ค่ะ
เด้อ
ครับ
แต่ว่าเราเราเขียนเป็นตัวเลข
อืม เออปู่เขียนเป็นตัวเลข
ปะเตาเออปะเตาถูกแล้วก็หิวอะไรก็บอกลูกหลานเด้อ
เออ ครับ
แม่เรากลับมาค่อยแปลตัวเลขเทื่อหนึ่งบ่ค่ะหรือว่าถามเพิ่นเป็นตัว
ถามเลยปลาไหลยืดจะลงอนุญาตแน่
พอเท้า พอเท้า
มีแต่คนโง่ๆเขาเอ้ย
มีแต่คนพอเท้ามีแต่คนโง่
พอเตาอะไรนี่
โอ้ย สี่เจ็ดหนึ่ง
เอ้ย
สี่เจ็ดหนึ่ง
เออนั่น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 
คือจั่งซี้ค่ะ
สาธุ
นั่นนั่น
มากระโดดมึงไว้ได้
สาธุ
เออนั่นมากระโดดด้วยเออนั่น
น้อย
มากับรถ
เอ้ยนั่นว่าเอ้ย
โอ้พอเท้าเต้นพอเท้าเมาพอเท้าเต้นใหญ่
โอ้
โอ้นั่นโอ้ยพ่อตาเอ้ยนั่นนั่นนั่นเอ้ยนั่นว่าแกกินไม่เก่งจริงยังไงนั่น
เลย โอ้ เมาเออ
ไม่เก่งไงก็ตะโกนจนสุดยอดเลยนี่
มึงมีหูยัง
โอ้ยมีแล้วพ่อตาเอ้ยที่นี่โอ้ยวะ เฮ้ยให้จังเลยเด้อพ่อเฒ่าเด้ออย่าให้เลี้ยวให้รถนะไปเอาให้รางวัลแม่มอย่าให้มันล็อกได้เด้อพ่อเฒ่าอย่าให้มัน
ขอสามตัวได้เด้อปู่เด้อสาธุ
ไปขนมาลูกเอามาให้ได้เด้อลูกเด้อ
ล็อกได้ จ้าฉันจะไปขนมาเลยแหละ นี่พากันขนมาเลยจะได้โอ้ยเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
กูจะกลับเลยเด้อลูกมึงจะถามอะไรพ่อเฒ่าเบิ่งมึงแกถามประวัติบ้านกูไหมกูจะบอกให้มึ
จ้า อยากถามประวัติเองพ่อเฒ่าอยากถามประวัติบ้านพ่อเฒ่าเอง
ง มึงมามึงอยากถามมึงถามเลยลูกเอ
เอง ถามประวัติเองถามประวัติเองพ่อ้เฒ่าถามประวัติบ้านพ่อเฒ่าเองยังไงเองเองเอง
ย อ่า
มันขึ้นมาเองมัน
เอา
พ่อเฒ่าหนา
ร้อน
พี่
อายุน่ะสองพันแล้ว
พี่
เอออายุสองพัน้เนี่ยโอ้นั่น
ลูกเอ ย
ค่ะ
เป็นพ่อเฒ่าบุญใหญ่ลูกเอ้ยลานเอ้ยเป็นนักรบ
เออนั่น นี่
เอาไหม
นั่น
เป็นนายทหารลูก
โอ้นั่นเออนั่น
เขามาตายเต็มโนนนี่ลูกเด้อ
โอ้ยนี่พ่อเฒ่า โอ
มาตายเต็มโนนนี่
้ โอ้นั่นนั่นนั่น
แต่ก่อนพ่อเฒ่าน่ะเป็นผู้ใหญ่
โอ้นี่พ่อเฒ่าเออไหน
มาอยู่บนโนนนี่เด้อลูกเด้อ
นั่นนี่
ค่ะ
มีทรัพย์มีสมบัติมากมายไก่กองเด้อลูก
สาธุ
เออในเองเออในเองเขาอยากรู้เองพ่อเฒ่าเออนั่นบอกเลยพ่อเฒ่าแกบอก
เด้ อ จะถามอะไรลูกถามเลยถามมาถามมาถามมาลูก
เอง ที่นี่ เองที่นี่
สาธุ
ที่นี่
มีแต่หนึ่งสี่เจ็ดกับเจ็ดสี่
อะไรถามที่ใช่บอกเลยเองอะ
ของน่ะพยายไว้กันหน่อยบอกลูกหลานมึงไป
ที่นี่
บอกได้มึงก็เอาไม่ได้กูดอกลูกเอ
จ้า เอ้อใช่แกเอาไม่ได้ดอก
ย กูห่วง
เองเองเองจ้ะ
สับเก่าสับเก็บพอเท้าไม่หายดอก
จ้ะ เอง
ลูกหลานมันมาก
จ้ะ โอ้จะหายใครก็อยู่หายคนหนึ่งยังคนหนึ่งเนาะปะเท้าเนาะเออ
เอ อ มันหลายคนลูกเอ
เอง้
ย
เอง
นู่น
เองโอ้โอ้นี่พ่อเท้า
นั่งหอบแขงไว้
ดูนู
โอ้นี่เองเออ่ประวัติแกก็บอกมาแล้วนี่เอง
น เออกู กูก็ไปทางนู้น
นี่นี่พ่อเท้าโอ้นี่เอง
กูไปอยู่ทางน้องใหญ่น่ะเขากำลังเลี้ยงกันเดิน
นี่ โอ้นี่
ทางนู้นเอ
โอเคก็ไปดูทั่วไปทั่วไหนทั่วหนึ่งไป
อ กูแลเห็นลูก
นี่พ่อเท้าเออนะ
กูขึ้นมาขาวไป
เออนี่พ่อเท้า
มากูตัวใหญ่
เออนะ
มาสีนิน
เออนะ
แล้วก็มาสีขาวสีมูล
โอ้ที่ขาวที่หมูนี่พ่อเท้าโอ้โอ้โอ้
เอ อกูขึ้นไปกูขึ้นไปหา
จ้ะ
หากันทางนู้น
จ้ะ โอ้
เออ
ลูกหลานลำบากพ่อเท้าเออฉันไม่รู้
เออมึงอย่านาโง่เด้อลูกเด้อ
จ้ะ จ้ะพ่อเท้าไปตีหัวฉันด้วยพ่อเท้าตีหัวฉันได้แตกหมด้เลยฉันซื้อหลายๆเออนะ
มึงอย่านาโง่เด้อ โอ ย มึงอย่าพากันนาโง่เด้อลูกเด้อ
เออจ้ะจ้ะเออเออ
ปูว่าทะเบียนรถนะบอกหรือว่าแค่สองหาง
มึงเอาให้ได้เด้อลูก
จ้ะจ้ะ
มึงมาน่ะมึงเอาให้ได้เด้อ
จ้ะจ้ะ
จังสีถือบ่ค่ะปูนี่
โอ้ย
อันนี้ถูกไหมนั่น
โอ้ย บอกก็ถูกแล
เออ้ถูกแล้ว
ว
อืม
เออ
ถูก
ถูก
แล้ว
แล้วนี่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 เอา
แล้ว
เออนะ
ตัวหลังรถขึ้นรถลงเด้อลูก
เออรถ
โอ้
เออ
รถขึ้นรถลง
รถขึ้นรถลงเด้อลูกเด้อ
ตัวหลังรถขึ้นรถลง
เออทะเบียนรถ
แม่นอยู่ดอกทะเบียนรถพอดี
เออทะเบียนรถพอดี
เออ
รถขึ้นรถลงเด้อลูกเด้
แกบอกทะเบียนรถเออนั่นเอง
อ
รถขึ้นรถลง
เออนั่นแหละแกบอกทะเบียนรถมึงก็ถูก
อ้าวคือ
รถขึ้น
แล้วนั่นแหละ
สิไปเขียน
รถลงเด้อลูก
เออ
หาศูนย์
เด้อ
ลูกคือลูกเออด้วยเองเนาะ
ให้รถขึ้น
หนึ่ง
พ่อเท้าเนาะ
รถลง
หกเนาะ
เออนั่นเองพ่อเท้านั่นเองพ่อ
หนึ่งสี่ไง
มึงนั่งอะไรกันลูกมึงนั่งอะไร
เท้า
ครับไม่รู้จะถามอะไร
ไม่รู้จักถามที่ไอ้ฉันนี่คอยฉันมาถามแล้วก็ไม่รู้จักถามก็บอกพ่อเท้าบอก
ไอ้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 อย่างนี้เนี่ย
จ้ะ นะ
แต่เขามีแปดแปดก็ซื้อได้ลูกเนี่ยแต่แปดแปดแปดเก้า
จ้ะ เออ
แต่โง่นี่เนี่ย
เป็ดเป็ดก็ซื้อ
แปดแปดแปดเก้าได้ลูก
จ้ะจ้ะจ้ะ
เออ
มีเด้อ
อยากได้ก็แปดแปดก็แปดเก้าด้วยลูกเด้อ
เออ
ให้มันออกตัวนี้เด้อปู่เด้อให้มันออกตัวนี้เด้อปู่เด้อสี่เจ็ดหนึ่งนี่เด้อปู่
เออน่ะนั่น
ให้มันออกตัวนี้เด้อปู่
สอง ตัวนี้บ่ค่ะปู
มันมาแหละลูกมันมาแหละลูกมันเห็นมันเลื่อนมา
อ๋อครับมันมาแล้ว
เออเลื่อนมาเลยนะ
เห็นมันเลื่อนมันขึ้นมาขึ้นมาลูก
คุณปูหลายๆเนาะค่ะเนาะ
เออนั่นนั่นเออน่ะ
คุณปู่หลายๆเพิ่นว่า
ละถามยังพอเท่าจิกลับเด้อ
จ้า
ค่ะให้พ่อกลับ
อ่ะ
จะถามประวัติ
เลยค่ะ
กลับ
ไหม
ครับนิมนต์นิมนต์ปู่
พ่อเฒ่าเหนื่อยแล้วนี่
ประวัติไหม
เด้อครับ
กลับ
ค่ะ
เอ้
ไม่เหนื่อยดอกแต่จะมาหาลูกหาหลานตอนละท
เอ้จ้า จ้า จ้า จ้าจ้าก็ได้
ี
ค่ะ
เองมาเลย
อยากคุยแต่ลูกหลานไหนอยากรู้ประวัติพ่อเฒ่า
เอง เอาเออนี่
ค่ะ
ก็ได้บอก
ก็ให้ถามเด้อพ่อเฒ่าอยู่กับโนนนี่แหละ
จ้า จ้า
พอเท้ามีลูกจะคน
เออขึ้นรถอ่ะ
ไม่มีดอกลูกเป็นทหารเป็นนักรบลูก
ไปนั่นขึ้นรถอ่ะไปไป
อืมพ่อเฒ่าเป็นทหาร
นี่ ขับขับตัดคอ
กลับ
แต่
ครับ
ไม่ได้รถไถไปไม่ได้
แต่พอเฒ่าเจ้าโน้นเขาจริงๆนะเด้อลูกเด้อ
รถไถ รถไถ
พอเฒ่าเจ้าโน้นเขาจริงคือพอเฒ่าดำ
เขาจะจับไป
พอเฒ่าดำพอเฒ่าแม่เฒ่ายัง
โอ้
แล้วก็พอเฒ่าคุณหูด
จ้ะ
แต่เขามีคนเลี้ยงช้างเลี้ยงมา
จ้ะที่ต้องให้เขาเข้ามาแม่พ่อใหญ่พ่อเท้าดำนี่
โอ้ กูไม่รู้หมูมึงดอก
นี่
มึงอยากถามก็ถามเลยเจ้าโน้นเขาแรงมากเลยลูก
โอ้โอ้จ้ะ
พ่อเฒ่านี่เป็นทหารเป็นเป็นเลยลูก
โอ้ โอ้เจ้าโน้นน่ะพ่อเท้าดำนี่เจ้าโน้น
อืม พ่อเฒ่าดำนู่นเขาอยู่นู่น
เจ้ามูลเออให้พ่อเท้าดำเข้ามาจังนิดเนาะพ่อเท้าน้องกันเนาะให้พ่อเท้าดำเข้ามาจังนิด
เขาอยู่นู่น พอทำเฒ่าดำก็ไม่ใหญ่ยัง
โอ้แกอยู่นู่น
เอ อ
เออโอ้โอ้โอ้
แต่เขาที่หายคือกันไม่คือไม่รู้ดอกเดินลูกดู
จ้ะเออจ้ะจ้ะ
ขอขอต้องมาเท่านี่แหละดีแล้ว
นี่
เขาก็พ่อเท้านี่
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้านูน
อย่าลืมนะน้อยเด้อ
จ้า
โอ้ย
หน่อยใบใหญ่
ใจดีเด้อลูกดู
จ้า
ถ้าไปทำงานไอ้ก็ได้เรือนพันเลยเด้อ
จ้า
นะ
ยกมือไหว้
เขาชอบเขาชอบเขาชอบเออมึงยกมือไหว้กูยังมึงมาทำไมมึงยกมือไหว้กู
ขอว่ะ ยกแล้ว
ยกแล้วยกแล้วพ่อเท้าไม่เห็น
นี่ นี่ยกยกยก
ยก
แล้วแต่ยกเกียร์
ยก
ยกมาแล้วยกมาแล้ว
เออยกไหวแล้วนะ
แล้วแต่ยกเกียร์
ยกยกอย่างนี้อย่างนี้มึงยกต่ำๆเองนะไป
นี่ยกสูงๆ
สาธุ
เออ
บอกเองพ่อเท้ารุ่นหลังไม่รู้เรื่องหรอกลูกหลาน
นี่ นี่
สาธุ
รุ่นหลังไม่รู้
ลูกหลานไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวนั่นเนี่ย
ยก
ไม่รู้เรื่อง
ภาษีภาษายังไปถือสารเลยเนี่ย
เออยกสูงสูง
คนนี้พอเฒ่าต้องโบก
นี่ดีแล้วพอเท่าเลย
โอ้ยยกสูงสูง
เออนี่
ไหนปกป้องยกมือไหว้ยังไงลูก
โอ้
ต้องยกมือไหว้นะลูกยกมือไหว้สวัสดีคร
โอ้
ย่า
ับสวัสดี
ดิ
ด้วย
ครับเออไหนสวัสดีครับ
เขาลูกเขาที่เขา
แม่ร่างเพิ่นสิเมื่อยบ่ค่ะ เขาเดิน
อ่ะค่อยๆรับข้างหลังได้
ก็รับเถอะ
มามานี่
ค่อยๆรับข้างหลังได้ยายลอง
โอ้คุณแม่
เอ้ย
จะเหนื่อยด้วยนะ
เอ้ยอ่ะ อ่ะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเก็บมาเรียนเอง มาเรียน
จะไม่อยาก
มาเรียนเอง
มามามา
คือบ่มีน้ำให้เพิ่นกินล่ะ
มา
ได้เอาน้ำเปล่ามานำ
อืม น้ำในรถมีไหม
ไม่
ไม่มีน้ำไม่แกล้างนานะเนี่ย
ไม่มี
ให้พ่อทาดำเข่าจังนี้เนาะ ให้พ่อทา
แล้วพักก่อนได้ไหมวะ
ให้แกพักก่อนจะ
พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อนให้มีพัก
ไปเอาน้ำในรถมาใส่เพื่อเราล้างหน้า
ให้แกซื้อให้ซื้อ
พักก่อน
จ้ะ
แต่ว่ามีแต่ขวด
แก แกก่อน
โอ้เอาลง
เอฟ ซี เอ้ยขนลุกคักแอดมินขนลุกคักปู่บอกมาหนึ่งห้าศูนย์ บอกก่อนที่เลขธูปนี่จะจุดหมดนะครับผมเนาะ ปรากฏว่าจุดออกมาหนึ่งศูนย์ห้าตรงกับเลขที่ปู่บอกหนึ่งห้าศูนย์นะครับผมนี่นะครับเลขธูป ที่ปู่จุดให้นะครับผมหนึ่งศูนย์ห้านะครับส่วนปู่บอกมาหนึ่งห้าศูนย์นะครับเลขตรงกันเด๊ะๆเลย ขนลุกกันทั้งงานเลยนะครับผม นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางที่ปู่ให้มานะครับผมเนาะสี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์นะครับซึ่งตรงกับเลขธูปนะครับผมหนึ่งศูนย์ห้าเนาะหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้านะครับก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ